ครับ สวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ
คุณเรียบร้อยแล้ว เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้จุดธูปเทียนบูชาพระอุปคุตครับ อาจารย์พราหมณ์พิธี
อะหังวันทามิ อิทาเนวะ อุปคุตตัง จะ
นิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงภริยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะผู้บริหารทุกท่านครับ
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะขออนุญาตนะคะชื่อพี่เอกค่ะ
นำเจ้าขอพรทิพย์10ประการให้พระองค์นะทรงรักษานะโปรดประทานให้นางนงนางนง
ข้อหนึ่งนั้นยามเมื่อลงไปห้อง ไปห้องเกิดเป็นคนมนุษย์
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจค่ะ ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะ มาในงานเขาเอิ้นว่าบุญผะเหวดนะคะร้อยเอ็ดของเฮาค่ะท่านประธานใหญ่กับคงสิเป็นท่านผู้ว่านะคะ ก็สำหรับชาวร้อยเอ็ดของเฮาและก็ทีมงานมาจากพนมไพรนะคะ พิมพ์ใจเองก็ขอขอบคุณนะคะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะบางหันกับฝนตกไปเนาะ ตอนนี้ก็สบายอากาศ สุดยอดนะคะ ติ๋มยิ้มประวัติจำได้ปะคะจำได้ขอเสียงหน่อยเร็วขอบคุณค่ะ ขี้เก่าค่ะอาจารย์ พอแต่เลี้ยวเห็นหน้า อย่าทำตามา สา หลักขันสนใจให้รักยิ่งเต็มลาอาญา สุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าเว้าพื้นเดียวเต็มเหมือนข้ารอ ละอายอย่าชมสาวเตียม เราอิ่มพอโอ้ย ย้ำให้ละอา เยมา อ้าว แดนเซอร์ข้างล่างช่วยหน่อยเร็ว
เป็นหยังหลายบ่น้องหลา เจ็บหม่องไหนบอกอ้ายแหน่
น้องถืกซุมนางฟ้ามันตีมันฆ่าน้อง อ้ายต้องมาซอยน้องแน่
อ้ายสิไปจัดการมันให้เบิดเลย ซุมโตดีหมู่นี่
เป็นย้อนอีหล่ามีตาตานั้นมีกับอ้าย จึงถูกนางพราหมณ์ทำลาย
ไปแต่งห่อผ้ากับอาหาร ผัวสิออกจากบ้าน ตามความต้องการของเจ้าคนดี ให้น้องจงคอยอย่าได้ไปลอยมีไผแทนที่
ถ้าหากบ่ได้กัณหาชาลี รับรองน้องนี้มีใหม่แน่นอน
เรื่องอะไรเนาะ ถวายสักการะท่านอัจจุต ผู้ประเสริฐสุด เอกอดฤๅษี
เอ้ย สิบ่เห็นคำแพง พระบิดาช่างน้ำใจแรง ปล่อยสองแพไปตามเวรกรรม
20 บาทแลกบักหุ่งครับ 20 บาทแลกบักหุ่ง จกมาเลยพ่อใหญ่ จกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หน่อยไหม 20 บาทแลกบักหุ่ง เอามา ให้เราสามหน่วยเลยยาย
ยายได้สามหน่วยเลยเนาะ
ยายเลย สองหน่วยเลยยายเด้อ สาธุ นั่น ว่าเดี๋ยวจกมาตอนนี้ สาธุกัน ไปหาไม้มา ไม้บ่พอเดี๋ยวไปเอา